ครับสวัสดีครับ มาชมต่อกันเทปที่สองนะครับ ตัวนี้ก็มาทำ เฟอร์นิเจอร์นะครับ ให้ให้กบนะครับ ก็อย่างน้อยเอาไว้ให้เขาหลบแดดหลบฝนนะครับ ตรงนี้ไว้ให้เขาหลบแดดนะครับหลบฝน แล้วก็ของผมจะมี ทำฝนเทียมให้ด้วยนะครับ โดยใช้สายยางครับต่อกับสปริงเกอร์นะครับ อาจจะไปเปิดน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ ไม่ต้องเบรกนะครับ ครับระดับน้ำเราก็ปรับเอานะครับ ปรับเพิ่ม ความแรงความค่อยครับ ตัวนี้ก็ดูแล้วน่าจะเป็นระดับน้ำที่พอดีพอดีนะครับ ให้กบเขาได้เล่นน้ำไปด้วยนะครับ แต่เห็นว่ามีบางตัวก็อยากออกแล้วนะครับ ก็คงจะ แล้วแต่เขานะครับ สเต็ปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา กองฟางนะครับ มาวาง ด้านซ้ายนะครับ อ่าเพื่อให้เขามีที่ขึ้นที่ลงนะครับ แล้วก็มีที่หลบนะครับ อ้าวฟางมาแล้วนะครับ ถามว่าเอาฟางมาทำไมนะครับ ตัวนี้เอามาเป็นที่หลบนะครับ ให้ ลูกกบนะครับ แล้วก็ ให้หลบร้อนหลบเย็นนะครับ ก็มีลูกกบบางตัวนะครับ เริ่ม กระโดดออกมาชมพื้นที่ด้านนอกแล้วนะครับ เวลาใส่ฟางนะครับ เว้นที่ให้เราเดินด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เว้นที่นะครับ เราก็จะไม่เห็นลูกกบอาจจะเหยียบลูกกบน้อยเราได้ เห็นไหมครับ ปรับปรับสวนให้กบแล้วนะครับ ดูสวยงามครับเย็นสบายตา อ่า ครับ นี่คือปล่อยเสร็จนะครับ เปิดน้ำให้เขาด้วย อ๋อขออีกบล็อกหน่อยหนึ่งก้อนค่ะเดี๋ยวมาทับ เดี๋ยวจะมาทับผ้าใบตรงนี้หน่อยนะครับ กลัวผ้าใบเขาจะลงมาแล้วน้ำมันจะหลุดออกมา โอเคครับดูดีครับดูดี ครับสำหรับเทปที่สองก็เดี๋ยว คงจบเพียงเท่านี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยครับที่ติดตามนะครับเดี๋ยวรอเทปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะได้ดูแน่นอนครับตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับเท่านี้นะครับ ดูซิว่ามันจะโตได้ขนาดไหนนะครับขอบพระคุณมากเลยครับที่ติดตามขอบคุณครับ